โดนครับโดนครับ
กินข้าวใส่เตยใส่แมงตัว เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะพบกับผมหลิวเสเพและช่องเซเพ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เสียงหอมๆหน่อยนะฮะ อย่าง <coughs> ที่เห็นเมื่อกี้ผม ขนอุปกรณ์มาค่อนข้าง ที่จะหลายรอบนะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ วังเหือนะฮะ ทะเลลำปางวังเหือนะฮะ วันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆมา ตั้งแคมป์ตรงนี้นะฮะนี่ขนของไว้เลยนี่ ของ ขนมาก่อนยังไม่ได้จัดนะฮะ เพิ่งกางไฟชีตเสร็จ เหนื่อยมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ตั้งแคมป์อยู่ที่นี่1คืนนะฮะแล้วพรุ่งนี้กลับกี่วันกลับพรุ่งนี้กลับกี่โมงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะสำหรับวังเฮือนะฮะก็ เป็นอ่างที่เขาเปิดตลอดนะฮะหมายมหาชนเนาะใครๆเขาเข้ามากันนะฮะ ก็ผมไม่เคยมานะเพิ่งเคยมาครั้งแรกผมนั่งอยู่ตรงหมายนี้สวยงามเลยนะฮะช่วงนี้น้ำลงนะฮะ จะมีแพอยู่ตรงนั้นแพหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น เหมือน ร้านอาหารนะ น่าจะชื่อทะเลลำปางอะไรสักอย่างนี่นะ ก็เป็น สถานที่ที่บรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวผมจัดอุปกรณ์จัดอะไรก่อนนะตอนนี้ผมมาถึงอ่าง ตอน5 โมงนะจัดของตอนนี้5:40แล้วนะฮะก็เอาเรื่องเดี๋ยว จะรีบจัดของให้เสร็จแล้วก็มาตั้งของตกปลากันนะฮะ <coughs> นะฮะเดี๋ยว จัดอุปกรณ์เสร็จเดี๋ยวลงตกกันก่อนนะครับก่อนที่แสงจะหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำกับข้าวกินนะฮะ ก็ บรรยากาศอ่างตอนนี้คึกคักมากนะฮะฝั่งนู้นนะฮะ มีทั้งแหทั้งยกยอนะฮะ เต็มเลย ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะผมตกเป็นระยะ 3.6 นะครับผม แล้วก็ สายเป็น สายเมน10นะฮะสายหน้า8นะฮะตัวเบ็ดอิซึมาเบอร์3นะฮะตัวเบ็ดเดียวตก balance แตะนะฮะ เดี๋ยวลองตกดูก่อนว่ามีอาการหรือเปล่า กาจิตาหันนี่ก็หลายแล้วนะ จับมา6 7เนี่ยนะเขาคุยนะมันปุ่นป่าหนีมาหาเขาหมูนะ <laughs> คิดในแง่ดี <coughs> ครับผมตอนนี้6 โมงกว่าละฟ้ามืดทุ่มแล้วมั้ง น่าจะทุ่มแล้วแหละ ฟ้ามืดละ ก็เมื่อกี้นั่งตกไปได้แป๊บนึงทุ่นพอมีอาการนะเดี๋ยว หุงข้าวทำกับข้าวกันก่อนนะ ระหว่างรอ ข้าวนะฮะ หุงข้าวไว้ นี่ ตกปลาเล่นไปก่อน แก้มช้ำเข้าดีนะฮะ ได้2 แต้มแล้วนะฮะ แก้มซ้ำ โอ้ย เข้าดีกว่า กินได้อยู่หรอ แต่แข็งเว้ย ถ้าเปิดไฟต่อหน่อยนี่ไหม้หมดอ่ะ มาอยู่เนาะ เคร เนี่ยเดี๋ยวเรากินข้าวเดี๋ยวกันนะ มาครับ ลาบอีสาน ลุยเลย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 ใจก่อนที่มันจะมานั่งคนนี้
ในแฮมมี
กินข้าวใส่เตยใส่แมงตัว ข้าวสีแข็งไว้หน่อยนะ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มกว่าแล้วนะฮะผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะฮะแล้วก็ฮาร์ดนะที่นั่งกินข้าวด้วยกันเมื่อกี้ก็เพิ่งกลับไปนะ เดี๋ยวจะมานั่งใน fishing กัน นั่งตกตอนกลางคืนดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆอาจจะถ้ามีอาการดุ้นเดี๋ยวผมถ่ายอาการดุ้นมาให้ดูนะ
ว้ายตะเพียน ปลาขี้หยอบนี่วะ
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่นะฮะก็ เมื่อวานนะหลังจากที่เรา ตั้งอุปกรณ์เสร็จช่วง6 โมงนะฮะ ก็ได้ตกปลาอยู่พักหนึ่งนะแล้วก็มาทำกับข้าวกิน หลังจากทำกับข้าวเสร็จผมไปนั่งตกต่ออยู่แต่ว่า ไม่ค่อยมีอาการนะไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีอาการอาการมีฮะแต่ว่าไม่ค่อยโดนตัวนะน่าจะเป็นปลาเล็กนะ ก็ผมนั่งตกแล้วเมื่อคืนนะต้นเขาแกมานั่งตกด้วยนะอยู่จนถึง ประมาณเกือบตี 1นะฮะเมื่อคืน ก็กว่าจะได้นอนก็ อาบน้ำทำอะไรเสร็จ ก็ เกือบ ตี 1:30นะที่ผม นอนนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะเขามาตกปลานะ เปิดเพลงทั้งคืนเลย กลับไม่แน่ใจว่าตี 2หรือตี 3นะครับ แต่ช่วงนั้นแหละเมื่อคืนเราได้ปลามาอยู่ประมาณ 3-4 ตัวมั้งเป็นแก้มช้ำนะ ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะตั้งใจนั่งตกต่อนะที่ผมขออนุญาต ดื่มด่ำบรรยากาศยามเช้ากันนะ เดี๋ยวไปนั่งตกต่อนะ ครับผมตอนนี้เวลา8 โมงกว่านะฮะผม จัดอุปกรณ์เสร็จแล้ว ผมย้ายมาตกเป็นระยะ 5.4 นะฮะเป็น balance แตะ1ตัวเบ็ดนะฮะ ตั้งใจตกดูว่า จะรอดตัวไหมนะฮะวันนี้ กี้เหมือนวัดโดนนะฮะ โดนแต่ไม่ติดนะฮะปึ๊ก ไม่รู้ว่าอะไรปลาหรือว่าตอ แต่ก็มีอาการเรื่อยๆนะตามกันต่อ โดนครับโดนครับ น่า อ๋อแตกแล้ว โอ้โห ได้แล้วนะครับ ปลานิล ตัวแรกของเราเลย เดี๋ยว กล่องตัวนี้ นะ เต็มคางนะฮะ โดนคาง นี่ฮะ ใส่ทอดนะฮะ นี่ ถือว่าได้แต้มถือว่าได้แต้ม ดูไซส์ฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่านะฮะ ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งละ ผม ข้าวเที่ยง ต้มมาม่านะฮะ เอาเมนูง่ายๆจะได้ไปนั่งตกต่อนะ ก็ยังมีอาการอยู่เรื่อยๆนะแต่ส่วนมากจะเป็นอาการปลาเล็กนะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อ สู้ๆครับ <laughs> มาครับบ่ายสองนะฮะเดี๋ยว เราตามกันต่อ กินข้าวเสร็จแล้ว ตามกันต่อ
โอ้ เอาเฮ้ย มีไซส์นะฮะเพื่อน หลุดเฉยเลยว่ะ อะไรวะ โอ้โห นานๆจะเจอที หลุดซะงั้น โอ้ยหลุดว่ะ อะไรอ่ะ มีไซส์มีไซส์มีไซส์ คันร้องลั่นเลย ปลานิลนะครับปลานิล เต็มคางอีกแล้ว ไม่เข้าปากเลย อันนี้ก็โดนคางนะ นี่ ใส่ทอด ครับก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะฮะ 5:30 ละ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะฮะกับการมา ตกปลาแคมปิ้งนะฮะ1คืนกับอีก1วันเต็มนะฮะที่ อ่างเก็บน้ำวังเฮือนะฮะอำเภอเมืองแล้วกันจังหวัดลำปางนะฮะ ก็ โดยรวมนะฮะ ก็ ผมเริ่มตกเป็นระยะ 3.6 นะเมื่อวานมีเปลี่ยนไปตก 5.4 บ้างนะฮะหนีปลาเล็กนะ แต่พอหนีนานเข้า มันอาการมันไม่มีนะก็ต้องกลับมาตก 3.6 นะ ก็ได้ปลานิลมา2แต้มนะครับผม โดยรวมก็ถือว่ามีอาการตลอดนะฮะแต่ว่าวัดไม่ค่อยรวนตัวนะฮะ ถือว่าดีฮะ ทริปนี้ผมตั้งใจมา เอาบรรยากาศด้วยแหละก็คือ วันนั้นผมผ่านมาเนาะเห็นบรรยากาศมันเข้าท่า ก็เลยเตรียมของมา กางเต็นท์แคมปิ้งนะก็ ถือว่าโอเคครับบรรยากาศดีเลยใช้ได้เลยนะฮะ ก็ เงียบสงบนะฮะถึงแม้ตอนกลางคืนจะมี เพลงฟรีแต่ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีมากครับเงียบสงบไม่มีใครเลยนะมีแต่ผมคนเดียวนะ ก็ โอเคฮะนานๆที่มาพักผ่อน เก็บบรรยากาศอย่างนี้บ้างก็ดีนะ เดี๋ยว ผมฝากไว้ด้วยนะฮะผลงานวันนี้ ของ เหยื่อขุนพลพยัคฆ์นะฮะแล้วก็หัวเชื้อเสเพนะฮะตัวนี้ผม อันนี้เป็นหัวเชื้อผมนะฮะเป็นหัวเชื้อน้ำนะเพิ่ง ได้มาหลายสูตรเดี๋ยวมาลองทำก่อนดูว่าจะใช้สูตรไหนนะอันนี้ พอดีไม่มีขวดก็เลยใส่ขวดน้ำกินมาลองดู ก็ ผลประกอบการก็อย่างที่เห็นนะอันนี้ ดูผลงานปลารวมหน่อย นี่นะฮะ ปลารวมของเรา มี แก้มช้ำนะฮะ 2-3 ตัวนะฮะแล้วก็ได้ ปลานิล2แต้มนะ ก็ถือว่าโอเคฮะถือว่า พอได้สนุกเลยฮะ เพราะมีอาการทุ่นตลอดนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ ช่องผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะฮะเดี๋ยว มาลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนนะฮะกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเก็บของกลับก่อนแล้วฮะฟ้าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวฝนตกนะครับผม ไปแล้วครับเราเจอกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิปนะครับผม แล้วเจอกันครับโอ้ย